บอสนกพงศกรค่ะ โพสต์ถึงลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาพรแบบนี้ค่ะ มันมีหลายอย่างที่วิเศษมากเกี่ยวกับลูกสาวคนนี้ ที่ไม่สามารถพูดให้แฟนๆฟังได้ แต่ผมเชื่อลึกๆในใจ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นาคีน้อยว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสำหรับการที่พ่อจ๋าพงศกรได้โพสต์เกี่ยวกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะ หลายคนที่นี่พี่น้องออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับโพสต์ของพ่อจ๋าพงศกรในครั้งนี้นะคะ แล้วยายสิทธิ์เองนะคะก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆค่ะ ถ้าบ่แม่นว่าบุญนำพาหรือวาสนานำส่ง แล้วทุกสิ่งอย่างไม่ใช่ว่าพบเจอกันโดยบังเอิญค่ะ สิ่งอย่างย่อมมีเหตุและผลค่ะ แล้วล่าสุดพี่น้องคะ FC แฟนคลับค่ะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ของพ่อจ๋าพงศกรค่ะ เพิ่นบอกว่า นาคีน้อยเดินตามรอยพ่อพังคี สิ่งที่สวรรค์สร้างมาเมืองนาคีฟ้าอุดรว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็คืออีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จากแฟนคลับ FC ค่ะ ป้าเชื่อในตัวเด็กน้อยคนนี้เช่นกันค่ะพี่น้อง คนเพิ่นให้กำลังใจ หรือว่ามีหลายท่านค่ะที่ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ หลังจากที่บอสนกพงศกรได้โพสต์แบบนี้ค่ะ หนูน้อยมหัศจรรย์งึดงึดงึดว่าซั่นค่ะพี่น้องเพิ่นงึดในความเป็นอ๊ะอายสกุณาพร คู่บุญคู่บารมี นาคีน้อย คนเก่งว่าซั่นพี่น้องคะ ตาฮักตาแพงคัก พรหมลิขิตพ่อกับลูกได้มาเจอกันครับ ค่ะพี่น้องสำหรับคนแสดงความคิดเห็นนะคะ คนที่เป็นลูกหลานปู่ย่าจริงๆ จะเข้าใจในสิ่งนี้ โดยไม่ต้องอธิบาย ความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกอย่างได้ถูกกำหนดมาแล้วค่ะพี่น้อง รักนะนาคีน้อย ทุกอย่างเพิ่นลิขิตมาให้ได้มาพบพ้อกัน และทุกคนก็เชื่อด้วยสายตาครับผม ว่าซั่นพี่น้องคะ ลูกสาวพ่อจ๋าขอให้ปังๆ ดังๆ ทั่วโลกจ้า ลูกสาวสวยน่ารักมาก ดังๆ ปังๆ นะคะ เพลงก็เพราะมาก มีพรสวรรค์และพรแสวง หนูเก่งมากนาคีน้อยค่ะพี่น้องค่ะ แม่เห็นแค่ในจอยังรู้สึกได้เลยว่า น้องมีความพิเศษอะไรในตัวเยอะมาก เว้าแล้วก็ขนลุกอยู่เด้อจ้า ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ ทำไมหนูสวยงามอะไรอย่างนี้ลูก ขอให้เพลงของหนูเฮงเฮงปังปังๆนะคะ อ๊ะอาย นาคีน้อย พี่น้อง เราเป็นติ่งเกาหลีไม่อยากเชื่อเหมือนกัน จะมาหลงรักสาวน้อยคนนี้ ว่าซั่นพี่น้องค่ะ แม่ก็เชื่อคือกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สวรรค์ลิขิตมาแล้วพ่อจ๋าเอ๋ย ว่าซั่นพี่น้อง แม่ก็คิดแบบนั้นตั้งแต่ลูกได้มาอยู่ได้มาเจอกันแล้วครับ ดังๆ ปังๆ พ่อลูกคู่บุญค่ะ 1 วัน 1,000 ล้านวิวเด้อลูก แม่ต๋อย FC สิงคโปร์รอปั่นวิวอยู่จ้า โอ้ย ดีใจนำค่ะพี่น้อง ทางสิงคโปร์กะส่งกำลังแรงใจมาให้ เนี่ยพี่น้องเชื่อไหมล่ะว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรไม่ใช่เด็กธรรมดา อายุแค่นี้ ดังไกลทั่วโลกแล้วพี่น้องคะ ดังไปไกลข้ามประเทศไปแล้วค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรลูกพ่อจ๋าค่ะ มีหลายคนแฟนคลับ FC ทาง USA ทางต่างประเทศพุ้นก็หลายเด้อพี่น้องค่ะ ที่มีพวงมาลัยมาให้กำลังใจมาคอยซัพพอร์ตอีหล่าค่ะ นี่ค่ะ เด็กคนนี้อายุแค่นี้หนูทำได้แล้ว แล้วก็มีคนฮักคนแพงอีหล่ามากมายเหลือเกินค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจนำเด้อจ้าที่ได้ลูกสาวคนสวยมาเป็นบุญ เป็นบุญหลาย เบื้องบนเขาขีดมาแบบนี้แล้ว จังซี่พี่น้องเห็นบ่ คนเชื่อแบบนี้ก็หลายพี่น้อง แต่ขอย้ำเตือนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้บังคับหรือว่าบ่ได้ให้ผู้ใดมาคิดเหมือนกัน เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลพี่น้องคะ เรื่องแบบนี้ ถ้าใครที่เข้าถึงหรือใครที่รู้จักนาคีมีจริง รู้จักเมืองบาดาลมีจริง เพิ่นจะเข้าถึงและเพิ่นสิเข้าใจเอง เรื่องแบบนี้ไม่ได้อธิบายมากพี่น้องค่ะ ซึ่งแฟนคลับ FC ก็น่ารักมากๆ พี่น้องคะ เขามาให้กำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อจ๋า แล้วก็เข้าใจที่มาของนาคีน้อยนะคะ พี่น้องคะ สุดยอดมากๆ ค่ะ ลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักมาก และเป็นคู่ส่งเสริมดวงของพ่อจ๋าจริงๆ ค่ะ หนูน้อยมหัศจรรย์ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค รักหนูนะคะ พ่อนกกับน้องต้องมีบุญร่วมกันมาค่ะ เชื่อค่ะ ยายสิทธิ์ก็เชื่อเหมือนกัน เชื่อแบบนั้นนะคะ น้องอ๊ะอายน่ารัก แม่ขอให้หนูดังๆ ปังๆ นะคะ สวยงามมากค่ะ หนูน้อยไม่เคยหลงรักใครได้มามากมายเท่านี้มาก่อนเลย ว่าซั่นพี่น้องค่ะ พรหมลิขิตพ่อลูกนาคีน้อย แห่งเสียงวิหคดังๆ ปังๆ นะคะ เอาจริงๆ นะคะ ไม่ได้เวอร์และคิดไปเอง เอาง่ายๆ คือเราเป็นคนภาคกลาง คนที่ไม่เคยดูหมอลำเลย ถึงเพื่อนที่เป็นคนภาคอีสานจะพาไปดูคณะที่ดังๆ ก็ไม่ไป เพราะดูไม่เป็น เพื่อนก็ว่าเขาร้องเพื่อนเพลงที่ฟังนี้และอวด มีเพลงหมอลำบ้าง ยังไงก็ไม่ไป แต่พอมาเจออีหล่าในช่องแดง เห็นปุ๊บหยุดดู ก็ไปหาในเฟซบุ๊กว่านางเป็นใคร นางเป็นลูกสาวหมอลำนี่ คณะเสียงวิหค เลยเข้าไปดูคลิปที่ไปรับและดูทุกคลิป สรุป ฉันผู้ไม่เคยดูหมอลำ ฉันหลงเข้าไปแล้ว ประตูหมอลำเสียงวิหคได้อย่างไร แล้วทางออกมันอยู่ทางไหน ใครก็ได้ ช่วยพาฉันออกไปที ว่าซั่นพี่น้อง ค่ะ คือความหมายสรุปแล้วนะคะ คอมเมนต์นี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนภาคกลาง ซึ่งบ่เคยเบิ่งหมอลำมาก่อนเลย แม่นหมู่ชวนไปเบิ่งหมอลำเพิ่นก็บ่ไป เพิ่นเบิ่งบ่เป็น แล้วมื้อหนึ่งเพิ่นก็มาสะดุดตรงที่หมอลำเสียงวิหค ซึ่งไปเห็นคลิปอีหล่าเขาตั้งแต่ไปรับอีหล่ามา แล้วพอตั้งแต่เขามาใน เห็นอีหล่าซุมื้อนี้ เข้ามาในเสียงวิหคแล้วหาหนทางออกบ่พ้อเลย เพิ่นว่า ผู้ใดก็ซ่าง หันฮู้หนทางพาฉันออกไปที ว่าซั่นพี่น้อง ซึ่งเป็นโมเมนต์หรือว่าเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักค่ะพี่น้องคะ ล่าสุดนะคะ แล้วก็มีขอให้เฮงๆ ปังๆ วันเดียวทะลุ 1 ล้านวิวเลยนะจ๊ะ ค่ะ นี่ก็คือคนฮักแพง น้องน่ารักเก่งมีความสามารถ ขอให้น้องปังๆ นะคะ ติดตามมาตลอดค่ะ ค่ะพี่น้องอ่านบ่หมดดอกค่ะ สำหรับคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋าค่ะ ก็ขอให้อีหล่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ดังๆ ปังๆ กับเพลงใหม่ล่าสุดของอีหล่า บนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ